สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูการคัดแยก พันธุ์ข้าวนะคะ พันธุ์ข้าวที่ใบมันจะเอามาแยกจะเอามาเลือกวันนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวช่อขิงนะคะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านของบ้านใบมันเองค่ะ พันธุ์ข้าวช่อขิงมีลักษณะแบบนี้นะคะ รวงยาวค่ะ แล้วก็รวงใหญ่ดกมากนะคะ นี่คือหนึ่งรวงค่ะ หนึ่งรวงเขาจะมี เมล็ดเยอะนะคะ ดูเลยนะคะเพื่อนๆว่า หนึ่งรวง มีตั้งหลายเมล็ดนะคะ รวงของเขาเป็นช่อนะคะ ที่เขาได้เรียกว่าช่อขิงก็เขามี คุณลักษณะแบบนี้นะคะ ช่อของเขา รวงของเขาจะเป็นช่อ ช่อดุมากเลยนะคะ ทีนี้ จะพูดถึงเรื่องเนื้อของข้าวสารนะคะ เนื้อของข้าวสารจะเป็นข้าวสารเนื้อนุ่ม นุ่มปานกลางนะคะ ไม่แข็งค่ะ นุ่มหอมอร่อยนะคะ เวลาที่เราหุงทานจะมีรสชาติหอมหวาน มันนะคะ นี่ก็คือลักษณะของข้าวช่อขิงนะคะ เดี๋ยวใบมันจะพาเพื่อนๆไปดูว่าวิธีการเลือกพันธุ์ข้าวเราจะเลือกอย่างไร จะแยกอย่างไร คัดแยกอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ข้าวช่อขิงอย่างเดียวโดยที่ไม่ปนกับข้าวพันธุ์ข้าวชนิดอื่นนะคะ ที่เราไม่ให้ปนกับพันธุ์ข้าวชนิดอื่นก็เพราะว่าเวลาที่เราเก็บเกี่ยว เขาจะได้ออกมาพร้อมๆกัน จะได้สุกพร้อมกัน เราจะได้เก็บ พร้อมกันในเนื้อที่ หนึ่งไร่ก็จะได้เก็บพร้อมกันหมดทุกช่อทุกรวงนะคะ เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพในการที่ เอามาทำเป็นข้าวสาร ถ้าเผื่อว่าข้าวของเราสุก พร้อมกันก็จะได้มาตรฐานในการที่จะเป็นข้าวสาร 100% นะคะ นี่คือลักษณะของข้าวช่อขิงนะคะ เพื่อนๆดูเลยค่ะว่าเขาจะมีรวงใหญ่ นะคะ ช่อรวงจะดกมากเลยค่ะ เดี๋ยวใบมันจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการคัดเลือกนะคะ ว่าจะทำอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือข้าวทั้งหมดนะคะ ข้าวทั้งหมดจะอยู่รวมกันแบบนี้ ใบมันก็ยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูนิดเดียวนะคะ แต่ว่าที่ใบมันยกมาไม่ได้เป็น ข้าวพันธุ์เดียวกันหมดนะคะ เป็นข้าวที่รวมกันหลายๆพันธุ์ข้าวนะคะ ก็มีข้าวเล็บนกนะคะ ข้าวเล็บนกจะมีลักษณะที่ จะมีลักษณะเป็นดำๆนะคะ ในก้นของเมล็ดข้าวจะมีลักษณะ เป็นจุดดำๆค่ะ คืออันนี้เป็นข้าวเล็บนกนะคะ เราก็ต้องแยกให้ไปอยู่ในส่วนของเล็บนกค่ะ ส่วนข้าวช่อขิงเขาก็จะมีลักษณะเป็นช่อยาวๆดก รวงดกนะคะ เหมือนกับที่ใบมันได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นค่ะ นั่นก็คือลักษณะของข้าวช่อขิงนะคะ แล้วทีนี้เรามาแยกพันธุ์ข้าวนะคะ เอาเล็บนกไปไว้ในส่วนของเล็บนก แล้วก็ช่อขิงเราก็เอาไปไว้ในส่วนของช่อขิงนะคะ เวลาที่เราจะเอาไปหว่าน เราก็ต้องทำคนละแปลงนะคะ เดี๋ยวใบมันจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าการหว่านกล้าแต่ละแปลงทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้หากเพื่อนๆ คิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหน ใบมันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ